รูแอร์เจ็ดไกลได้ตอนวะ ต้นปีนะ เออมาผมแนะนำให้เลยว่าเจ็ดไกลได้ ผมใจมันบางกอกนะ แต่นี่มันเจ็ดไม่ได้เลยรูแอร์ มันเจ็ดไม่ได้อยู่แล้ว มันเจ็ดได้แต่นี่นี่ หน้าก่อนรุ่น เดี๋ยวผมผมไม่เลยแต่เดี๋ยวว่าเจ็ดไกลได้ดีดีทุด นี่ครับ สำลีรู้ นี่ครับ ต้องค่อยๆเช็ดนะ ต้องใจเย็นๆโรยไม่ได้เกี้ยวนั่นแหละ ก็ต้นหมากเลย ต้องค่อยๆเช็ดค่อยๆไป เรื่องเอาอะไรก็ได้ครับแต่ว่ามันก้าวกับรูไอ้นี่ได้ อย่าบางแต่ว่าอย่าไปฟุ้นอย่าไปบังคับมามันยัดก้าวไปนะเดี๋ยวนี้ยักแต่เดี๋ยวหาเจออยาก อันนี้หาเจออยาก ต้องไปหาเจอเดี๋ยวรถเดี๋ยวเขาเกิดอุบัติเหตุรถที่เขาเตือนอะไรใกล้ไอ้บนนี้ ตามตรงตลาดไม่แน่ใจกับว่ามันมีใกล้ไหม บางที่ก็ยับได้บางที่ก็ยับไม่ได้ครับ มันต้องใจเย็นๆ แต่ว่าข้างในนู้น ไม่ตึงจริงๆกับไปข้างในนู้น เราก้าวไปไม่ไม่ไม่ถึง มันตึงหมดโลกเลยข้างในนู้นมันก้าวไม่ได้เลย มันไม่ใช่ตีเรา เอาเจียมเอาตึงครับ ต้องขยันเจ็ดเรื่อยๆครับไม่ได้แววขยันเจ็ดบ่อยๆเราว่า ถ้าไม่ไม่โรยใจได้ก็ ดูดมากน้อยเลยหลังเจ็ดไอ้นี่นี่ เจ็ดได้เป็นวันเลย เนี่ยจริงอะไรแต่เด็กนะ ผมเลยเยี่ยวหลวงปู่เจ็ดได้ทั้งวันนะรวยผมไม่มีอะไรนั่นเลยนี่ ของเปิดก็ไม่ก็ได้เปิดหม้อมันก็ ไม่ก็ได้ใจรวย แต่ว่าต้นก็ยังก้าวนะรวย ขนาดเราไม่ได้ใจ ดูดมาหน่วยตรงหน่วยนี่คือหนังอย่างในติดกิ้วกับติดเลยเจ็ดได้เป็นวัน บางทีพอเลือกจากเจ็ดเลยก็เดิน มันก็ได้แต่วันนะเจ็ดเรื่อยๆกับเจ็ดเรื่อยๆไม่ต้องไปตีเดียด เลยแต่ว่ากี่กลานไม่กระยันก็ ชัดมาแบบน้อยตรงน้อย กับรองว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแววไม่ต่างเกงเลยเลย ยิงเหงื่อออก